หญิงสาวคนนั้นถูกพบในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลยจริงๆ เธอนอนนิ่งอยู่ในตู้แช่แข็งเก่าๆที่ไม่มีปลั๊กไฟเสียบ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนหัวลุกคือ ตู้แช่นั้นปลอมทั้งหมด มันถูกสร้างขึ้นจากไม้เหล็กบาง และฉนวนกันความร้อนเทียม ข้างในมีช่องอากาศแคบพอให้คนหายใจได้ และหญิงสาวคนนั้นมีชีวิตอยู่ในนั้นมากกว่า สิบเอ็ด ปี ทุกอย่างเริ่มขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ที่เมืองปูเนประเทศอินเดีย ละแวกบ้านเงียบสงบมีเพียงเสียงรถลากผ่านเป็นครั้งคราว บ้านหลังหนึ่งดูธรรมดามีรั้วสีเทา และประตูไม้เก่า แต่ข้างในซ่อนความลับที่น่าสะพรึงที่สุดของเมืองนี้ ปริติกามาการิตาอายุเพียง ยี่สิบหก ปีในตอนนั้น เธอเป็นพนักงานบัญชีที่บริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในเมือง มีนิสัยเรียบร้อยพูดน้อย และไม่ชอบให้ใครรู้เรื่องส่วนตัว เพื่อนร่วมงานบางคนพูดว่า เธอมักหายตัวหลังเลิกงานอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครเคยเห็นเธอออกไปเที่ยว หรือแม้แต่รับโทรศัพท์ต่อหน้าใคร คืนหนึ่งในเดือนสิงหาคมฝนตกหนักและฟ้าผ่าทั้งคืน ปริติกาออกจากออฟฟิศช้ากว่าปกติ เธอถือร่มดำและเดินฝ่าฝนกลับบ้าน แต่หลังจากคืนนั้นไม่มีใครเห็นเธออีกเลย ครอบครัวของเธอแจ้งความคนหาย ตำรวจค้นหาทั่วทั้งเมืองแต่ไม่พบร่องรอยใดๆ เวลาผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่า ชื่อของเธอค่อยๆหายไปจากข่าว และทุกคนคิดว่าเธออาจจะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ในอีกด้านหนึ่งของเมือง ชายชื่ออนินคูมาช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าวัยกลางคน กำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างในห้องเก็บของหลังบ้าน เพื่อนบ้านได้ยินเสียงเลื่อยเสียงเจาะและกลิ่นโลหะไหม้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปถาม เขาอาศัยอยู่คนเดียวหลังภรรยาเสียชีวิตเมื่อสามปีก่อน คนในละแวกบอกว่าเขาไม่ค่อยพูดกับใคร แต่มีหญิงสาวคนหนึ่งมาหาเขาบ่อยในตอนกลางคืน ไม่มีใครเห็นหน้าเธอชัดนัก เธอสวมฮู้ดและรีบเข้าไปในบ้านก่อนประตูปิดเสียงดัง หลายปีผ่านไปบ้านของอนินค่อยๆกลายเป็นมุมมืดของถนน ไม่มีใครเห็นเขาออกไปซื้อของ เขาสั่งทุกอย่างผ่านคนส่งของออนไลน์ บางครั้งคนส่งของบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงพูดแผ่วเบาข้างใน เหมือนเสียงกระซิบจากใต้พื้น ปี สองพันยี่สิบห้า ตอนตีสองไฟไหม้ใหญ่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น กลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกจากหลังคา หน่วยดับเพลิงรีบเข้าช่วยทันที พวกเขาพบชายคนหนึ่งหมดสติในครัว และเมื่อกำลังจะดับไฟที่ห้องใต้ดิน หนึ่งในเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นตู้แช่แข็งสีขาวตรงมุมห้อง มันดูใหม่กว่าข้าวของอื่นรอบๆ แม้เปลวไฟจะลามไปทั่วแต่ตู้แช่นั้นกลับไม่ละลาย เจ้าหน้าที่พยายามเปิดฝาออกแต่ล็อกแน่น จนต้องใช้ค้อนทุบ เสียงโลหะกระแทกก้องในห้องที่เต็มไปด้วยควัน เมื่อฝาเปิดออกทุกคนชะงัก ข้างในมีหญิงสาวผิวซีดผมยาวพันกันยุ่ง ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ฉันยังไม่ตาย เธอพูดเสียงแผ่ว เสียงนั้นสั่นและแหบเหมือนคนที่ไม่ได้พูดมานาน เจ้าหน้าที่ช่วยเธอออกมา เธอหอบหายใจแรงเหงื่อและน้ำตาปนกันบนใบหน้า ไม่มีใครเข้าใจว่าเธอเป็นใคร หรือมาทำอะไรในนั้น จนเธอเอ่ยชื่อของตัวเองออกมา ริติกามาการิตา ทุกคนตกตะลึง ชื่อที่หายไปจากเมืองนี้กว่า สิบเอ็ด ปีกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ริติกาถูกพาส่งโรงพยาบาลทันที ร่างกายของเธอผอมแห้งเหมือนอดอาหารมานาน เล็บยาวจนงอเป็นเส้นโค้ง และที่แปลกที่สุดคือเธอดูอายุมากกว่าวัยจริงเกือบสิบปี แพทย์ถามว่าเธออยู่ในตู้แช่แข็งนั้นได้อย่างไร เธอเพียงตอบว่าเขาบอกว่าฉันต้องอยู่ที่นั่นถ้าอยากมีชีวิต คำว่าเขาทำให้ตำรวจหันไปมองชายที่หมดสติในครัว อานินคูมา เขายังมีชีพจรอ่อนๆ และข้างตัวเขามีสมุดเล่มเล็กสีดำ ในสมุดนั้นเต็มไปด้วยตัวเลขรหัสและภาพวาดแปลกๆ ภาพบางภาพดูเหมือนแผนผังห้องใต้ดิน และตรงกลางมีคำว่าโปรเจกต์นิเชอร์เขียนด้วยหมึกสีแดง ตำรวจเริ่มขุดค้นพื้นที่รอบๆบ้าน ใต้พื้นซีเมนต์พบช่องระบายอากาศเล็กๆ เชื่อมตรงไปยังตู้แช่แข็งปลอมนั้น มีท่อส่งอากาศจากห้องด้านบน และกล้องวงจรปิดขนาดเล็กซ่อนอยู่ในมุมเพดาน ริติกาเริ่มพูดมากขึ้นทีละน้อย แต่สิ่งที่เธอเล่านั้นทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนขนลุก เธอบอกว่าเธอรู้จักอนินตั้งแต่ก่อนหายตัว เขาเคยเป็นลูกค้าประจำที่บริษัทบัญชีที่เธอทำงาน ชายคนนั้นมักมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ และพูดคำหนึ่งที่เธอไม่เข้าใจในตอนนั้น วันหนึ่งเธอจะได้เห็นความจริงในความเย็น หลังจากคืนนั้นเธอเริ่มรู้สึกว่ามีคนตาม ทุกครั้งที่กลับบ้านเธอจะได้ยินเสียงฝีเท้าหลังเธอ จนคืนสุดท้ายก่อนหายตัวเธอจำได้ว่า มีมือแข็งแรงจับปิดปากเธอไว้จากด้านหลัง เธอตื่นขึ้นมาในความมืด รอบตัวมีเพียงกลิ่นสนิมและความเย็นเฉียบ เสียงเครื่องระบายอากาศดังเบาๆเหมือนลมหายใจของปีศาจ ทุกวันมีมือยื่นอาหารเล็กน้อยให้เธอผ่านช่อง และเสียงหนึ่งพูดว่าอย่าออกไปเดี๋ยวเขาจะเจอเธอ เขาที่ริติกาพูดถึงไม่ใช่อนิน แต่เป็นใครบางคนที่อยู่เหนืออนินอีกที ชายที่สั่งให้เขาสร้างที่ซ่อนแห่งนี้ขึ้นมา เมื่อเจ้าหน้าที่ถามชื่อริติกากลับส่ายหน้า เธอบอกว่าถ้าเธอพูดชื่อคนนั้นออกไป เธอจะกลับไปอยู่ในความเย็นอีกครั้ง เสียงไซเรนดับไฟค่อยๆจางลง ตำรวจยืนมองบ้านที่ไม่ครึ่งหนึ่งนั้นด้วยความงุนงง ภายในบ้านยังมีบางห้องที่พวกเขายังไม่เปิดเข้าไป และกลิ่นบางอย่างที่ลอยออกมาจากใต้พื้นยังไม่หายไป ไม่มีใครรู้ว่าในห้องใต้ดินนั้นมีอะไรอีก แต่ในคืนนั้นเองริติกาสะดุ้งสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงหนึ่งดังมาจากห้องข้างๆ เสียงนั้นกระซิบช้าๆผ่านท่อระบายอากาศ ริติกาเธอออกมาได้ทำไม เสียงกระซิบในคืนนั้นยังคงดังอยู่ในหัวของริติกา เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงภาพหลอน แต่เสียงนั้นชัดเจนเกินไป มันมาจากท่อระบายอากาศที่พาดอยู่เหนือเตียงโรงพยาบาล เย็นเยือกเหมือนลมหายใจจากอีกโลกหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายยืนเฝ้าอยู่หน้าห้อง ริติกาถูกจัดให้อยู่ในห้องพิเศษ เพราะหมอบอกว่าเธออาจมีอาการหวาดระแวง แต่สายตาของเธอกลับนิ่งจนน่ากลัว เธอจ้องเพดานราวกับมองเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น คืนนั้นพยาบาลผลัดเวรได้ยินเสียงฝีเท้าในทางเดิน ช้าหนักและลากไปตามพื้น แต่เมื่อเธอหันไปกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กล้องวงจรปิดก็ไม่จับภาพอะไรผิดปกติ มีเพียงเสียงคลื่นสัญญาณแทรกเบาๆเหมือนเสียงคนหายใจ วันต่อมาผู้หมวดราจีฟเข้าไปสอบสวนริติกาอีกครั้ง เขาเปิดแฟ้มรูปบ้านของอนิน ภาพตู้แช่แข็งปลอมภาพท่อระบายอากาศและสมุดดำ ริติกามองรูปเหล่านั้นด้วยสีหน้าว่างเปล่า ก่อนจะพูดว่าในตู้มีอีกคนหนึ่ง ราจีฟหยุดจดคำพูดทันที หมายความว่ายังมีคนอื่นอยู่ในนั้นเขาถาม ริติกาพยักหน้าเบาๆ ผู้หญิงเขาเรียกเธอว่านีชา ชื่อเดียวกับโครงการในสมุดของอนิน โปรเจกต์นิเชอร์ ราจีฟขอรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ริติกาเริ่มตัวสั่น เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ฉันได้ยินเสียงเธอทุกคืนเธอไม่เคยหยุดพูด ตำรวจรีบกลับไปที่บ้านของอนินอีกครั้ง กลิ่นไหม้ยังคงลอยอยู่ในอากาศ ผนังบางส่วนถล่มลงแต่ห้องใต้ดินยังเข้าถึงได้ พวกเขาเปิดไฟฉายส่องไปทั่ว ฝุ่นควันปกคลุมทุกอย่างจนมองแทบไม่เห็น ตรงมุมห้องมีประตูเหล็กอีกบาน ถูกปิดด้วยโซ่และกุญแจสนิมก่อแน่น เมื่อพวกเขาตัดมันออก กลิ่นเหม็นอับและเย็นชื้นพุ่งออกมาทันที เหมือนกลิ่นของห้องที่ไม่มีคนเข้าไปนานหลายปี ข้างในมืดสนิท มีโต๊ะไม้เก่าๆกับจอคอมพิวเตอร์สามเครื่อง สายไฟโยงพันกันเต็มพื้น และบนผนังมีภาพใบหน้าเด็กหญิงติดเรียงกันหลายสิบภาพ ทุกภาพมีชื่อนีชาเขียนอยู่ใต้กรอบ หนึ่งในตำรวจส่องไฟไปที่พื้น เขาเห็นกล่องเหล็กขนาดใหญ่คล้ายตู้แช่แข็งอีกใบ แต่ใบนี้เปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง ข้างในมีผ้าห่มเก่าและขวดน้ำ เหมือนเคยมีคนอยู่ในนั้นจริงๆ เราเจอที่ซ่อนอีกที่หนึ่งแล้ว ราจีฟพูดเสียงเรียบ เขาเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้น หน้าจอสว่างแสบตา มีวิดีโอหลายร้อยไฟล์เก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่อ Observation วิดีโอแรกคือภาพจากกล้องวงจรปิดในตู้แช่ของริติกา เธอนั่งอยู่เงียบๆกอดเข่าในความมืด แต่วิดีโอต่อมามีคนอีกคนในกรอบภาพ หญิงสาวผมสั้นใส่ชุดสีขาว เธอไม่พูดอะไรเพียงมองตรงมาที่กล้อง นั่นแหละนีชา เสียงริติกาจากเบื้องหลังดังขึ้น เธอมายืนอยู่หน้าประตูห้อง โดยไม่มีใครรู้ตัว ตำรวจทั้งหมดตกใจ เธอไม่ควรออกจากโรงพยาบาลราจีฟเอ่ย แต่ริติกาเพียงจ้องจอภาพนั้นตาไม่กระพริบ เขาเคยให้ฉันดูวิดีโอนี้ทุกคืน เธอพูดเบาๆ บอกว่าถ้าฉันลืมเธอฉันจะกลายเป็นเธอ ในจอมีเสียงเคาะโลหะเบาๆดังขึ้น ราจีฟรีบกดหยุดวิดีโอแต่เสียงนั้นยังไม่หยุด มันดังอยู่จริงๆ จากที่ไหนสักแห่งในห้องใต้ดิน ทุกคนเงียบฟัง เสียงนั้นมาจากข้างหลังผนังที่เต็มไปด้วยภาพถ่าย ราจีฟใช้ค้อนทุบกำแพงออก ข้างในเป็นช่องลับแคบๆ อากาศเย็นและกลิ่นอับแรงขึ้นทันที มีถังเหล็กใบหนึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง และมีสายไฟพาดเข้ากับกล่องเล็กๆ ที่มีแสงกระพริบ พวกเขารีบเปิดออก ข้างในไม่มีศพไม่มีสิ่งของ มีเพียงเทปเสียงเก่าๆกับป้ายกระดาษเขียนว่าวันสุดท้ายของนิชา เสียงจากเทปเริ่มเล่นเองเมื่อเปิดกล่อง เสียงผู้หญิงร้องไห้ ตามด้วยเสียงผู้ชายพูดแผ่วๆว่า เธอต้องจำไว้ว่าความเย็นคือการปลดปล่อย จากนั้นเสียงเคาะโลหะก็ดังขึ้นอีกครั้ง ริติกากรีดร้องสุดเสียง นั่นคือเสียงในหัวฉัน เขาทำให้มันไม่หยุด เธอทรุดลงกับพื้นมือจับขมับแน่น ตำรวจรีบช่วยพาเธอออกไปจากห้อง ขณะพวกเขาออกจากบ้าน ราจีฟได้ยินเสียงบางอย่างลอดออกมาจากช่องลับนั้นอีกครั้ง เสียงผู้หญิงกระซิบว่า อย่าพาเธอออกไป เธอยังไม่พร้อม ในโรงพยาบาลริติกาเริ่มมีอาการแปลก เธอพูดกับตัวเองเหมือนคุยกับใครอีกคน เธอบอกพยาบาลว่านีชาอยู่ในกระจก ทุกครั้งที่เธอมองเงาตัวเองเธอจะเห็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเธอ แพทย์วินิจฉัยว่าอาจเป็นอาการทางจิตจากการถูกขังนาน แต่ราจีฟไม่เชื่อ เขากลับไปตรวจสอบประวัติของอนิน พบว่าเมื่อ สิบสอง ปีก่อนเขามีลูกสาวชื่อนีชาคูมา แต่เธอเสียชีวิตจากการจมน้ำในบ่อหลังบ้าน และสิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ วันเสียชีวิตของนีชาอยู่ก่อนวันที่ริติกาหายตัวไปเพียงหนึ่งสัปดาห์ ตำรวจเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าอนินอาจพยายามสร้างลูกสาวของเขากลับมา โดยจับริติกามาเป็นตัวแทน บังคับให้เธอมีชีวิตอยู่ในสภาพเดิม ในที่เย็นเงียบและมืดเหมือนในตู้แช่ แต่ริติกาเริ่มพูดสิ่งที่ทำให้คดีนี้ซับซ้อนกว่าเดิม เธอบอกว่านีชาไม่ได้ตาย เขาพาฉันไปซ่อน เพราะนีชายังอยู่ที่นั่น เธอพูดพร้อมน้ำตาไหล เธออยู่ใต้ตู้ฉันได้ยินเสียงเธอตลอด สิบเอ็ด ปี ตำรวจกลับไปขุดค้นอีกครั้ง พวกเขาเปิดพื้นใต้ตู้แช่ของริติกาออก ข้างใต้เป็นโพรงลึก มีผ้าห่มเก่าและเศษผมผู้หญิงติดอยู่ และในมุมหนึ่งของโพรงนั้น มีโครงกระดูกเล็กๆถูกพันด้วยสายไฟและพลาสติกใส ราจีฟยืนนิ่งมองร่างนั้นด้วยความตกใจ แสงไฟจากไฟฉายสะท้อนเข้ากระดูกเหมือนน้ำแข็ง บนผนังใกล้ๆมีคำเขียนไว้ด้วยสีแดงจางๆ เธอจะไม่หนาวอีกต่อไป ในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาล ริติกาตื่นขึ้นมากลางดึก เธอมองไปรอบห้องเห็นเงาดำยืนอยู่ข้างเตียง เงานั้นยกนิ้วแต่ริมฝีปากเบาๆ ก่อนเสียงกระซิบคุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้ง อย่าบอกพวกเขา ริติกา เช้าวันต่อมาเมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยข่าวเดียวกัน หญิงสาวถูกซ่อนในตู้แช่ปลอมมานานกว่า สิบเอ็ด ปี สื่อทุกช่องรายงานเรื่องริติกา แต่ไม่มีใครรู้ว่าความลับที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ผู้หมวดราจีฟกลับมาที่บ้านของอนินอีกครั้ง หลังพบโครงกระดูกใต้พื้นตู้แช่ ฝนโปรยบางๆทำให้กลิ่นสนิมและเถ้าถ่านยิ่งแรงขึ้น เสียงน้ำหยดจากหลังคาที่ไม่ดังก้องในห้องใต้ดิน เหมือนจังหวะหัวใจที่ยังเต้นของใครบางคน เขาเดินสำรวจห้องที่พบเทปเสียงอีกครั้ง มีเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์กำลังตรวจเก็บหลักฐาน พวกเขาพบเศษผิวหนังแห้งติดอยู่บนผนัง และรอยนิ้วมือที่ซ้อนทับกันหลายชั้น ไม่ใช่เพียงของอนินแต่มีของผู้หญิงอีกคนด้วย ราจีฟถามเจ้าหน้าที่ว่า ดี เอ็น เอ เหมือนริติกาหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ เสียงคำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบ เพราะหมายความว่าในบ้านหลังนี้ มีผู้หญิงสองคนที่ถูกขังในตู้แช่ ในขณะเดียวกันริติกาเริ่มมีอาการทรุด เธอไม่ยอมนอนไม่ยอมกิน เธอบอกหมอว่านีชาไม่ให้ฉันหลับ ทุกคืนเธอได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆในห้อง และตอนเธอหันไปทางกระจก มีไอเย็นจับอยู่ตรงรอยสะท้อนรูปหน้าอีกคน คืนนั้นริติกาถูกย้ายไปห้องพักผู้ป่วยจิตเวช เธอเริ่มวาดภาพเต็มผนัง ภาพหญิงสาวผมสั้นในชุดสีขาว และใต้ภาพมีคำว่าอย่าผลักฉันกลับไปในความเย็น หมอพยายามฉีดยากล่อมประสาทแต่ริติการีบร้อง เธอบอกว่านีชาอยู่ข้างนอกแล้ว ไม่มีใครเชื่อจนเสียงกรีดโลหะดังจากนอกหน้าต่าง เหมือนมีใครบางคนกำลังขูดกระจกด้วยเล็บ ไฟในห้องกระพริบ ลมพัดแรงจนม่านปลิวกระจาย พยาบาลเปิดประตูเข้ามาและชะงักทันที ที่พื้นข้างเตียงมีรอยเท้าขนาดเล็กเต็มไปหมด แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น รุ่งเช้าราจีฟได้รับโทรศัพท์จากแพทย์เวร ริติกาหายไปจากโรงพยาบาลเมื่อคืน เขารีบขับรถไปที่นั่นทันที แต่สิ่งที่พบคือหน้าต่างห้องเปิดกว้าง และมีรอยเลือดบางๆลากยาวไปจนถึงรั้วด้านหลัง ในมือของริติกาที่ตกอยู่ข้างเตียง มีเศษกระดาษขาดครึ่งหนึ่ง เขาเก็บขึ้นมาอ่าน บนกระดาษมีคำเพียงไม่กี่คำ เขายังไม่ตาย ตอนนั้นเองเสียงวิทยุตำรวจดังขึ้น เจ้าหน้าที่สายตรวจรายงานว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินอยู่บนถนนนอกเมือง ในมือถือมีดเล่มเล็ก และสวมชุดผู้ป่วยสีขาว เมื่อราจีฟไปถึงที่เกิดเหตุ ร่างของริติกายืนอยู่กลางสายฝน เธอมองตรงไปยังโรงงานร้างหลังหนึ่ง ไม่มีร่มไม่มีรองเท้า น้ำฝนไหลผ่านผมที่พันยุ่งแต่ใบหน้านิ่งสนิท เธอมาที่นี่ทำไม ราจีฟถาม ริติกาหันมามองช้าๆ เพราะเสียงของเขายังอยู่ในนั้น เธอชี้ไปที่โรงงาน ทีมตำรวจเข้าตรวจสอบทันที โรงงานเก่าปิดร้างมากกว่าสิบปี ภายในมืดและเต็มไปด้วยกลิ่นสนิม ทุกย่างก้าวดังสะท้อนราวกับมีใครตามหลัง ริติกาเดินนำหน้าอย่างมั่นใจ เหมือนรู้เส้นทางทุกซอกมุม เธอพาไปยังห้องแช่เก็บอาหารเก่าด้านในสุด ประตูเหล็กขึ้นสนิมหนา แต่เธอกลับพูดเบาๆว่าที่นี่แหละ เมื่อเปิดเข้าไป กลิ่นเย็นชื้นกระแทกหน้าเหมือนในตู้แช่ของเธอ ผนังด้านในมีรอยขีดเขียนเต็มไปหมด ตัวอักษรภาษาอังกฤษและภาษาฮินดีสลับกัน แต่ทุกประโยคลงท้ายด้วยคำเดียวกัน Stay cold ราจีฟส่องไฟไปทั่ว บนพื้นมีรอยคราบน้ำแข็งเก่าที่ยังไม่ละลาย และตรงกลางห้องมีโต๊ะเหล็กหนึ่งตัว บนโต๊ะมีโหลแก้วใบใหญ่ ข้างในบรรจุชิ้นส่วนเล็กๆคล้ายกระดูกมือ ริติกาเอื้อมมือไปจับขวดนั้น ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากห้องข้างๆ เครื่องแช่ขนาดใหญ่เริ่มทำงานเองโดยไม่มีใครเปิด เสียงลมหายใจของเครื่องหมุนดังขึ้นเรื่อยๆ และไฟในโรงงานก็กระพริบแรง เจ้าหน้าที่อีกคนร้องขึ้นว่าเราต้องออกไป แต่ประตูถูกปิดลงโดยอัตโนมัติ อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างรวดเร็ว ไอเย็นจับผนังและเริ่มเกาะบนแขนของทุกคน ริติกายืนนิ่ง เธอพูดเสียงเบาแทบไม่ออก เขากลับมาแล้ว เสียงนั้นดังผ่านลำโพงเก่าที่อยู่มุมห้อง เสียงผู้ชายทุ้มต่ำพูดเป็นภาษาอินเดีย เธอหนีฉันไม่ได้ริติกาเธอคือเขา ทันใดนั้นเครื่องแช่ด้านในเปิดออก ไฟกระพริบเผยให้เห็นร่างของชายชรา ใบหน้าไม่เกรียมจากไฟไหม้ แต่ดวงตายังเปิดกว้างและมองตรงมาที่เธอ อานินราจีฟอุทาน ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเหมือนมีสองคนซ้อนกัน ไม่ใช่อนิน ฉันคือพ่อของนิชา เขาก้าวออกมาช้าๆมือเต็มไปด้วยรอยไหม้และแผลเน่า ริติกาถอยหลังชนผนัง คุณตายแล้วฉันเห็นคุณไม่ไปกลับบ้าน ไม่ริติกาเธอเห็นเพียงสิ่งที่ฉันอยากให้เห็น ราจีฟยกปืนขึ้น แต่ร่างนั้นกลับเดินทะลุผ่านควันเย็นที่ลอยอยู่ เหมือนร่างที่ไม่มีเลือดเนื้อ ทุกคนในห้องเริ่มหายใจไม่ออก อุณหภูมิลดลงจนไอเย็นจับเป็นน้ำแข็งบนขนตา ริติกาก้มลงเห็นเงาของตัวเองในพื้นน้ำแข็ง แต่เงานั้นไม่ขยับตาม เงานั้นยิ้มและพูดโดยที่ปากของเธอไม่ขยับ ฉันบอกแล้วเธอไม่ควรออกมา ไฟดับทั้งโรงงาน เสียงกรีดร้องดังสนั่นในความมืด จากนั้นก็เงียบ เมื่อแสงกลับมาอีกครั้ง ริติกายืนอยู่เพียงลำพัง ไม่มีตำรวจไม่มีราจีฟไม่มีใครทั้งนั้น และเครื่องแช่ที่เปิดไว้กลับปิดสนิท บนฝามีชื่อใหม่เขียนด้วยเลือดสดๆ ราจีฟ เธอทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นระริก ไอเย็นเริ่มลอยจากพื้นขึ้นมาปกคลุมเธออีกครั้ง และในเสียงลมหายใจแผ่วเบาในห้อง เธอได้ยินคำพูดสุดท้ายก่อนทุกอย่างดับวูบ กลับเข้าไปในความเย็นซะ ริติกา ร่างของริติกายืนนิ่งอยู่กลางโรงงานร้าง รอยเลือดบนฝาตู้แช่ยังสดใหม่ ชื่อของราจีฟสะท้อนแสงจางๆใต้ไฟที่กระพริบ เธอหายใจถี่ตัวสั่น แต่ความเย็นที่แผ่ออกมาจากพื้นกลับอบอุ่นอย่างประหลาด เสียงเครื่องแช่ยังดังอยู่เบาๆ เหมือนหัวใจที่เต้นอยู่ใต้พื้นเหล็ก เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ไอเย็นจับบนผิวมือ แต่แทนที่จะหนาวเธอกลับรู้สึกเหมือนกำลังกลับบ้าน เธอยื่นมือแตะฝาตู้ เสียงกระซิบดังขึ้นทันที ริติกาเธอจำได้แล้วใช่ไหม เธอชะงัก เสียงนั้นไม่ใช่ของอนินไม่ใช่ของนีชา แต่มันคือเสียงของเธอเอง ภาพในหัวพรั่งพรูกลับมา เธอเห็นตัวเองในชุดสีขาว นั่งอยู่ในตู้แช่ในความมืด และชายชราคนนั้นคอยพูดข้างหูว่า อย่ากลัวเธอคือสิ่งที่ฉันสร้างขึ้น เธอเห็นภาพเด็กหญิงผมสั้นในบ้านหลังเก่า นีชา เธอจำได้แล้วว่าเคยเห็นเด็กคนนั้นในกระจก แต่ไม่ใช่เพราะเธออยู่กับนีชา เพราะเธอคือนีชา ริติกาทรุดตัวลง เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบตัว มันดังจากผนังจากท่อจากตู้แช่ทุกใบ ทุกเสียงเหมือนกันทุกถ้อยคำ เธอไม่เคยออกไปเธอไม่เคยมีชีวิต เธอเริ่มวิ่ง เสียงฝีเท้าดังก้องสะท้อนทั่วห้องเย็น ไฟกระพริบทำให้เงาของเธอแตกออกเป็นหลายร่าง แต่หนึ่งในเงานั้นขยับสวนทาง ริติกาหยุดและหันกลับไป เงาอีกคนยืนยิ้มอยู่ในมุมมืด ฉันอยู่ที่นี่มาตลอดเงานั้นพูด ริติกาถอยหลัง เธอเป็นใคร ฉันคือนิชา และเธอคือตู้แช่ของฉัน ทันใดนั้นเสียงเครื่องแช่ทุกใบทำงานพร้อมกัน อุณหภูมิลดลงจนลมหายใจกลายเป็นไอขาวหนา พื้นเริ่มจับน้ำแข็งจนริติกาแทบยืนไม่อยู่ และประตูทุกบานในโรงงานก็ปิดลงเสียงดังสนั่น ภาพซ้อนในหัวเธอกลับมาชัดขึ้นเรื่อยๆ เธอเห็นตัวเองถูกฉีดยา ถูกจับใส่ตู้เหล็กอนินยืนมองอยู่ข้างนอก พูดเสียงเรียบว่าเธอจะอยู่แทนลูกฉัน และในอีกวินาทีเธอได้ยินเสียงของผู้หญิงอีกคนร้องขอความช่วยเหลือ เสียงนั้นคือเสียงของริติกา ริติกาในตอนนี้เริ่มหัวเราะ หัวเราะในความมืด เธอเริ่มจำได้ทุกอย่าง เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกขัง เธอคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากความทรงจำของคนที่ตายแล้ว เสียงสัญญาณเตือนในโรงงานดังขึ้น ไฟกระพริบสลับแดงขาว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่มาตรวจพื้นที่พบว่ามีความร้อนสูงผิดปกติในชั้นล่าง พวกเขารีบเข้าไป แต่เมื่อเปิดประตูห้องแช่ พวกเขาพบเพียงน้ำแข็งเกาะเต็มห้อง ไม่มีร่างไม่มีเลือด มีเพียงภาพผู้หญิงสองคนบนผนัง วาดด้วยน้ำแข็งละลาย หนึ่งคือริติกา อีกหนึ่งคือเด็กหญิงชื่อนีชา ที่พื้นมีเทปเสียงวางอยู่หนึ่งม้วน เจ้าหน้าที่เปิดฟัง เสียงในเทปคือเสียงของริติกา ถ้าใครได้ยินเทปนี้อย่าเปิดตู้แช่นั้นอีก ตามด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ และเสียงเครื่องแช่เริ่มทำงาน วันต่อมาข่าวรายงานว่า หน่วยกู้ภัยพบร่างชายคนหนึ่งในโกดัง ถูกแช่แข็งทั้งตัว ใบหน้าถูกจับให้ยิ้มเหมือนรูปถ่ายในกรอบเก่า เขาคือผู้หมวดราจีฟ เจ้าหน้าที่พยายามหาคำอธิบาย แต่กล้องวงจรปิดไม่จับภาพใดเลย ไฟในโกดังติดเองทั้งที่ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาในพื้นที่นั้นเกือบสิบปี และบนพื้นน้ำแข็งข้างร่างของราจีฟ มีรอยเท้าเล็กๆของผู้หญิงสองคู่ ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลในเมือง มีหญิงสาวคนหนึ่งมาปรากฏตัวหน้าห้องฉุกเฉิน เธอสวมชุดสีขาว พูดช้าๆว่าฉันชื่อริติกามาการิตา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจประวัติ ชื่อของเธอปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หมอถามว่าเธอมาจากไหน หญิงสาวยิ้มบางๆ จากที่ที่เย็นมากที่ที่ไม่มีใครตายจริงๆ เธอพูดแล้วหันไปมองกระจกในห้อง ในกระจกสะท้อนภาพเด็กหญิงยืนอยู่ข้างหลัง แต่ไม่มีใครเห็นนอกจากเธอเอง หลายวันต่อมาโกดังที่เกิดเหตุถูกปิดตาย ตำรวจเก็บของกลางทั้งหมดแต่ไม่มีใครกล้าเปิดตู้แช่ที่เหลือ เพราะทุกครั้งที่มีคนพยายามย้ายมัน เครื่องจะเริ่มทำงานเอง และเสียงจากในนั้นจะกระซิบชื่อใครบางคน คืนหนึ่งรปภเวรกลางได้ยินเสียงเพลงเบาๆ ดังออกมาจากโกดัง เป็นเสียงเพลงกล่อมเด็กอินเดียเก่าๆ ตามด้วยเสียงผู้หญิงร้องว่าหนาวไหม เขารีบวิ่งหนีแต่หันกลับไปเห็นฝาตู้เปิดอยู่เล็กน้อย ภายในมีเงามืดคล้ายคนกำลังขยับ และไฟสีฟ้าจากเครื่องแช่ส่องให้เห็นมือผู้หญิงแต่กระจกจากด้านใน นิ้วเรียวเล็กนั้นลากเป็นคำสั้นๆ ฉันกลับมาแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นโกดังทั้งหลังกลายเป็นน้ำแข็ง อุณหภูมิลดต่ำจนกระจกทุกบานแตก และในน้ำแข็งกลางห้อง มีเงาผู้หญิงสองคนยืนจับมือกัน ไม่มีใครรู้ว่าเธอทั้งสองเป็นใครกันแน่ หรือว่าแท้จริงแล้วมีเพียงคนเดียวมาตลอด แต่ทุกคนที่เข้าใกล้พื้นที่นั้น จะรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่พัดผ่านหู พร้อมเสียงกระซิบคำเดียว อยู่ในความเย็นต่อไปนะ